ไลออนไพศาลมั่นคงนะครับคณะกรรมการบริหารสโมสรไลออนท่าม่วงทุกคนนะครับแล้วก็คณะกรรมการบริหารภาคหน่วยสมาชิกไลออนผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ เมื่อวานใครดู วอลเลย์บอลหญิงบ้างครับที่จีนกับไทยแข่งกัน มีถึงห้าเซตนะ แข่งกันจน match point สุดท้ายอ่ะไทยชนะจีนได้มาทุกคนลุ้นไหมครับ แล้ววินาทีที่ลุ้นทำไง ห้องน้ำก็ไม่เข้า หายใจก็ไม่หายใจ ตาก็ไม่กระพริบ เช่นเช่นเดียวกับเมื่อกี้นะครับที่ท่านไลออนปราโมทสมนามที่มาพูดเมื่อกี้ครับ เป็นเนื้อหาที่มีคุณภาพล้วนๆเลย สองนาทีสามสิบวินาที
นี่มันนี่มันนี่มันจับหมด
ผมจำได้
จับทุกคนเลย
ไม่หมด ผมจะต้องมาเรียนซ้ำเรียนซ้ำเรียนซ้ำกับท่านไลออนปราโมทตลอดเหมือนเมื่อกี้นะครับที่ผมภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ท่านปราโมทเดินเข้ามาในรั้วของบ้านหลังนี้กาญจนาจารย์ทองบอกว่า ท่านปราโมทจำได้ไหมอดีตผู้ว่าการภาคคนนี้ไงที่ประทับใจและซึ้งใจในการทำงานของท่าน ท่านบอกจำได้ขอขอบคุณท่านไลออนปราโมทสมนามเป็นอย่างยิ่งครับที่ยังจำผมได้ครับขอบคุณครับ ครับ ทุกครั้งผมเองเหมือน ลูกคนหนึ่งของสโมสรไลออนท่าม่วง ในปีบริหารที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาเยี่ยมเยียนมาก แต่จิตใจนึกถึงท่านตลอด เพราะตัวเราเองผ่านจากตำแหน่งผู้ว่าการภาคมาแล้ว เราจะต้องไปทำงานในตำแหน่งที่สูงกว่าเหนือกว่า รับตำแหน่งประธานฝ่ายของภาครวม แล้วทำอย่างไรอ่ะเพื่อที่จะให้คนในภาครวมนึกถึงคุณภาพดีๆของไลออนสากลภาคสามหนึ่งศูนย์ดี เราต้องเป็น ambassador เป็นทูตที่ดีขององค์กรเพื่อที่จะเอาสิ่งที่ดีของภาคดีไปสื่อสารข้างนอก ผมทำเช่นนั้น แล้วตอนนี้ไลออนทั่วประเทศรู้จักช่างยุทธทั่วประเทศต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทุกท่านที่มอบให้ผมครับ ปีใหม่นี้ผมไม่มีอะไรมากมายนอกจากว่า มีข้อแม้อย่างเดียว ผมอยากจะเป็นไอคอนไอคอนหนึ่งบนโทรศัพท์มือถือท่าน เป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งในโทรศัพท์มือถือของท่าน
กดไม่ไหว
เวลาท่านนึกอะไรไม่ออกเกี่ยวกับเรื่องราวของไลออน
ไม่ไหวอ่ะเชียจิ้ม
นึกถึงหน้าช่างยุทธไว้
จิ้มไม่ไหวอ่ะ
และจะมีคำตอบที่เหมาะสมและถูกต้องให้ท่าน
กดไม่ไหวแล้วจะดูไอ้ที่ที่เขาแนะนำภาพนิ่งมั่งมันก็ดีกว่า
ผมพยายามที่จะทำตัวเป็นหนอนหนังสือ ในเรื่องราวเกี่ยวกับไลออนเพื่อที่จะนำท่านไปสู่แก่นแท้แห่งไลออนเพื่อให้ท่านทำงานกิจกรรมอย่างมีความสุข
รู้สึกแบบ
ขอขอบคุณไลออนท่านกฐินสินธุอาชีเป็นอย่างยิ่งเลย วันนี้ท่านได้เงิน เจ็ดหมื่น บาทท่านไม่มีความสุข เช่นเดียวกับผมเลยเมื่อวานผมไปหาลูกค้ากาญจนา ลูกค้าเขาถามว่าอะไรผมไหม ยุทธทำงานที่มันมีตังค์อะมึงทำมั่งก็ได้ มึงไปทำงานอะไรวะการกุศลแล้วมึงไม่ได้ตังค์มึงทำทำไม ผมก็เลยบอกเขาว่าผมจะตั้งมูลนิธิแล้วครับเฮีย ครับเพราะจริงๆแล้วอ่ะความสุขที่เรามีเนี่ย มันเกิดจากข้างใน ที่เราให้แรงบันดาลใจ ให้เครื่องมือดีๆกับคนรอบข้างให้เขามีพลังงานดีๆเพื่อที่จะต่อสู้ไปกับโลกปัจจุบัน ที่มันมีปัจจัยแปรผันมากมาย ถ้าเกิดเราทำตรงนั้นให้เกิดขึ้นได้กับคนรอบข้างเราได้ เขามีความสุข เรายิ่งหัวใจพองโตและผมกำลังจะมีพฤติกรรมเช่นนั้นครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทุกสโมสรที่ผมไปนะฮะปีบริหารนี้ผมต้องขออภัยทีผมทำงานเกี่ยวกับภาพรวม มากเป็นพิเศษท่านไลออนปัญญา ทราบดีผมทำงานสารานุกรมผมทำงานหลายๆกิจกรรมเพื่อที่จะทำให้ องค์กรของเราไปได้ในทิศทางที่ดีและเหมาะสมขอบคุณทุกท่านมากครับที่เป็นลมใต้ปีกและคอยให้กำลังใจผมทั้งหน้าไมค์และหลังไมค์ขอขอบคุณครับ